โอเค ไม่ได้นะคะเอาอย่างนี้ละกันพี่ขอดูแบบ one two three โอ้ย โอเค ลงเพลงลงพักอะไรอ่ะลงเพลงลงพักอะไรที่จะบอกให้ ที่จะบอกให้ ทุกคนกลับมานั่งที่เหมือนเดิม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเค เป็นยังไงยอดเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้พวกพี่นะคะ ได้มารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำกิจกรรม ดีๆแบบนี้นะคะ ร้องตามพี่ นะไหนใครร้องได้เพลงกิจกรรม ใครร้องได้ Raise your hand please. If you can sing this song, please raise your hand. ร้องยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวร้องตามพี่นะคะ พร้อมนะ กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จอ้าวร้องตาม กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน ใครไม่ปรบมือให้ด้วย กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานสามัคคี กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคี ทีนี้ฝั่งนี้นะ กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ ไม่ได้ยินเลย สุดยอดฝั่งนี้นะกิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคี กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จร้องเลยลูก กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบานกิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคี พี่มานี่พี่ อ่ะทีนี้ หวาน โอเค English อย่าลืม English English พร้อมเอามือขึ้นมาลูก หนึ่งปรบที่มือตัวเองหนึ่ง อ่ะพูดด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ค้างไว้ พร้อมนะ หนึ่ง หนึ่งยังไงหนึ่งยังไงปรบมือตัวเองหนึ่ง สอง ตักซ้ายตักซ้ายสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ทีนี้ปรบตามที่พี่นับนะ หนึ่ง สอง สามสี่อ่ะหนึ่งสองสา 4 1 2 3เป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคี กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคี มิตรีไมตรีปี ได้แล้ว step ที่หนึ่งนะคะนี่คือ step ที่หนึ่ง ต่อไป step ที่สอง step ที่สองเอามือเท้าเรื่อย เท้าเอวนะคะ เรื่อย โอเค อ่ะโอเค เอามือเท้าใส่เอวค่ะ กิจกรรมที่เรากดข้างหน้า กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จตัวอย่างมา กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนานสุดยอด กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคีโอเค กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคี มิตรีไมตรีปี ตั้งขาขึ้นมาตั้งขาขึ้นมาค่ะพร้อมนะ3 4กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเราเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานสร้างสามัคคี มิตรีไมตรีปี